ผ่านไปอีกเดือน เตือนฉันอีกปี ช่วงเวลานี้ ในฤดูหนาว ผ่านวันฝนพรำย้ำด้วยฟ้าร้อง อากาศช่วยประคองความทุกข์ความเศร้าให้หายไป แต่หมุนเวียนกลับมา วนกลับมาใหม่ ความเศร้าค่อยจางไป แต่ความคิดถึงกลับหวนมา วันนี้อากาศดี ก็คิดถึงอีกแล้ว ไม่มีวี่แววจะมีชีวิตและชีวา วันนี้อากาศดีก็เหมือนทุกปีที่ผ่านมา ลมหนาวพัดใบหน้า รอยยิ้มของเธอมาตรงนี้ วันนี้อากาศดี ก็คิดถึงวันนั้น วันที่ใกล้กัน วันที่มีฉันและเธอ วันนี้อากาศดี เธอรู้ไหมมีคนพร่ำเพ้อ เพ้อคิดถึงเธอ ยังชัดไม่เบลอจำฝังใจ แสงแดดอ่อนโยนโทนฟ้าสีคราม ปุยเมฆลอยดูงาม ต้นไม้พริ้วไหวเขียวขจี สุขใจเหลือเกินในเมื่อ
ค่ะก็วันนี้นะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบการปลูกต่างๆ แล้วก็การเลือกพื้นที่ในการปลูกว่าพืชต้นนี้คือควรปลูกกับที่สถานที่แบบไหนนะคะ
ส่วนผมนะครับผมประทับใจเรื่องอาจารย์การสอนของอาจารย์ครับ อาจารย์สอนแบบเหมือนเขามีความรู้มากๆ แล้วก็เขาพูดฉะฉานแล้วก็เข้าใจดีมากครับ